สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แดงพามาชม ทาวน์เฮาส์ หลังมุมนะคะ แดงอยู่หมู่บ้าน เคซีคัตเตอร์ 7 นะคะ ถนนหทัยราษฎร์ซอยไทยรามัญค่ะ สามารถออกวงแหวนรอบนอกได้นะคะ สายไหมได้ค่ะ ใกล้ๆเลยนะคะ 3ห้องนอน 2ห้องน้ำนะคะ หลังนี้ห้องโถงกว้างขวางค่ะ เฟอร์นิเจอร์ข้างในนี้คือให้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือทำใหม่ทั้งหมดให้แล้วค่ะ รีโนเวทใหม่ให้ทั้งหมด นี่ห้องโต๊ะอาหารเราก็ให้ค่ะ ชั้นล่างนี้ ห้องโถงกว้างนะคะ แล้วก็1ห้องน้ำ แล้วก็ห้องครัวเราก็ทำไว้ให้เสร็จสรรพค่ะ ห้องน้ำสวยหรู ค่ะ ห้องครัวทำให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ สวยมากนะคะ หลังนี้หลังมุมด้วยค่ะ ที่จอดรถในบ้าน1คันค่ะ แล้วก็อีก ข้างบ้านอีกได้อีกหลายคันค่ะ ห้องนี้ บ้านนี้สำหรับครอบครัวใหญ่ได้เลยนะคะ ห้องน้ำก็ทำให้ใหม่ค่ะ สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่เนี่ยห้องโถงกว้างขวางมากค่ะ สามารถ ทำเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งได้เลยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวพาดูชั้น2นะคะ ชั้น2นี้3ห้องนอนนะคะ1ห้องน้ำค่ะ ห้องนอนเล็ก2ห้องนี้ก็คือกว้างขวางมากค่ะ ห้องใหญ่มากนะคะ เพราะว่าทำเกือบเต็มพื้นที่นะคะ ถ้าสนใจหลังนี้ก็ทักแดงมาได้ค่ะ 0809420569 นะคะ แดงอยู่ถนนหทัยราษฎร์หมู่บ้าน เคซีคัตเตอร์ 7 นะคะ ถนนไทยรามัญซอยไทยรามัญนะคะ ตรงนี้ห้องเบสรูมใหญ่มากค่ะ สวยงาม ทักแดงมาได้เลยนะคะ 0809420569 ค่ะ ห้องน้ำก็สวยทำใหม่ให้ทั้งหมดเลยนะคะ นัดชมบ้านได้ทุกวันค่ะ 0809420569 ทักแดงมาได้เลยนะคะ ห้องเบสรูมใหญ่มากๆค่ะ